จะพาไปดูฟุตบอลลีกที่สเปนครับเวลาเราเห็นนักกีฬามีการปะทะกันกลางอากาศตุ้มแล้วก็ตกลงมาเรามักจะเห็นเพื่อนร่วมทีมกรูกันเข้าไปบางคนจะไปพยุงตรงคอบางคนจะพยายามไปเปิดโปงเปิดปากบางคนพยายามจะไปช่วยเขาหายใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆแล้วควรจะทำอย่างไรนี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งเป็นทีมที่ก็ถือว่ายังมีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์นัดนี้ถ้าแอตเลติโกมาดริดบุกไปเจอกับคู่แข่งแล้วก็ถ้าเกิดชนะไม่ได้ก็จบกันครับ เกมในวันนี้คุณผู้ชมครับทางด้านของแอตมาดริดนะครับในชุดขาวแดงเนี่ยนะครับโดนล่อก่อนนะฮะทางด้านของฟลอรินอันโดเน่ครับกองหน้าจากโรมาเนียนะครับทำให้ลากอรุญญา ซึ่งเป็นทีมท้ายตารางนำก่อนนะฮะเข้าครึ่งหลังแอตมาดริดพยายามบุกกระจายและเดี๋ยวดูครับนักเตะที่แมนยูอยากดึงตัวมาคนนี้แหละครับอองตวนกรีซมันให้แล้วไปชิงแล้วหาช่องเห็นโอกาสง้างยิงลูกนี้ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอองตวนกรีซมันครับแต่ว่าสิ่งที่หลายคนสนใจเกิดขึ้นก่อนจบเกมสิบนาทีครับทางด้านของเฟร์นันโดตอเรสนะครับกองหน้ารูปหล่อตัวเก่าของสเปนยิงก่อนติดเซฟ และจังหวะต่อมาดูนะครับตอเรสโดนกระแทกจังหวะนี้ครับโป้งเข้าไปน็อกไปเลยนะครับ
Y atentos, atentos ahí, atentos ahí, que ha quedado inconsciente el jugador del Atlético de Madrid.
หมดสติครับเพื่อนร่วมทีมก็กรูกันเข้าไป ช่วยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วกรณีนี้ คุณหมอ
Y atentos ahí a
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการปฐมพยาบาลบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เราเพื่อนร่วมทีมควรทำมากที่สุดก็คืออย่ากรู
Cholo Simeone. Bueno, ahí la cara de Jiménez.
เข้าไปครับเพราะว่า
Vamos a ver qué le ha pasado
คนเจ็บ จะขาดอากาศหายใจนะครับและถ้าเกิดคอของคนเจ็บถูก
a Fernando Torres. Y ahí el gesto sobre la
กระแทก ต้องให้หมอมาดูเท่านั้น
camilla.
กระดูกคอมันเป็นสิ่งเปราะบางหากคุณหวังดีจะไปพยงพยุงแต่คุณไม่มีความรู้อาจทำให้เพื่อนถึงตายได้เลยทีเดียวนะครับเกมคู่นี้จบเกมเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับดังนั้นก็พูดได้ว่าแอตมาดริดอันดับสี่น่าจะหมดสิทธิ์ในการลุ้นแชมป์แข่งกันทั้งหมดสามสิบแปดนัดนะครับก็คือโค้งสุดท้ายบาร์ซ่าเรอัลมาดริดและก็เซบีย่าน่าจะเป็นเพียงแค่สามทีมที่จะมีลุ้นนะครับที่จะเป็นแชมป์บอลลีกสเปนในฤดูกาลนี้นะครับ